สวัสดีครับ ILove Openworlds นะครับ อยู่ในเกม Where Winds Meet นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การพัฒนาตัวละครแบบพื้นฐานนะครับ ว่าการที่เราจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นน่ะมันจะมีวิธีแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำเป็นพื้นฐานก่อนละกันนะครับ ให้รู้ว่า วิธีการจะทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนรายละเอียดที่เป็นสายเป็นอะไรเนี่ย มันจะลึกลงไปมากเลยนะครับ การจับคู่ของ skill ต่างๆนะครับ อาวุธต่างๆเพื่อให้มันแรงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นเฉพาะทางเฉพาะสายนะครับ มันอาจจะ ใช้สำหรับคนที่ผ่านเล่นเกมมาสักพักแล้วนะครับ แต่สำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ มาทำความเข้าใจการพัฒนาตัวละคร และก็หนทางที่จะทำมัน ซึ่งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่มันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาเกมมันแรกๆแล้วมันจะงงไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนอะไรยังไงนะครับ ผมก็เลยรวบรวมวิธีการพัฒนาตัวละครนะครับ เป็นหมวดๆง่ายๆนะครับ เรียนรู้วิธีการไปเอาวิชาไปเอาของไปเอา อะไรต่างๆ เกมมันมีบอกไว้หมดเลยนะครับ อย่างง่ายดายมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นที่ไม่คุ้นเคยกับเกมแนว Souls-like เป็นอย่างดีนะครับ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูการพัฒนาตัวละครกันเลย การพัฒนาตัวละครนะครับของ Where Winds Meet นี่นะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เพียงแต่มันเยอะเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราจัดหมวดหมู่กัน มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มาที่ Develop เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมี 3 โหมดใหญ่ๆนะครับ คือ Ability Gear แล้วก็ Talent นะครับ ในการที่เราจะ พัฒนาตัวละครนะครับ เริ่มที่ Ability นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความสามารถ คัมภีร์ต่างๆนะครับ Gear ก็คือพวกชุดพวกอาวุธนะครับ Talent ก็คือทักษะพิเศษนะครับ ที่จะช่วยให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่ Ability กันก่อน นะครับ สำหรับ Ability นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น 4 ช่องหลักๆนะครับ อาวุธ 2 อย่างนะครับกำลังภายในนะครับ แล้วก็จะเป็น พวกความสามารถพิเศษต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องกดระหว่างใช้นะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ช่องที่1นะครับ ก็คือช่องของอาวุธ ชิ้นที่1นะครับ สำหรับช่องของอาวุธชิ้นที่1นะครับ มันก็จะเป็น Strategic Sword นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีให้อัปเกรดนะครับ ตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ ผมจะต้องอัพให้เป็นเลเวล 40 นะครับ แล้วก็กด อัปเกรดความสามารถไปนะครับ โดยที่มันจะต้องใช้เงิน นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีวัสดุที่ต้องใช้ นะครับ ทีนี้ว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าวัสดุที่ต้องใช้เราจะหาจากไหนนะครับ มันก็เข้าไปติ๊กนะครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมานะครับ เราก็เข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับ ว่ามันจะหาจากตรงไหน ได้บ้างนะครับ นี่แล้วก็ไปติ๊กดูนะครับว่า how to ที่จะได้มันมานะครับ ก็บอกละเอียดเลยนะครับ ก็ถ้าหาไม่เจอมันก็มีวิธีหาให้เรียบร้อยเลยนะครับ สบายใจได้นะครับ เกมนี้นะครับเนี่ยอย่างตรงนี้เราติ๊กไปนี่ นะครับ เราก็จะต้อง มาที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะได้อะไรบ้างแล้วก็มาดูนะครับ นี่ ต่อไปนะครับอาวุธชิ้นที่2ครับผมใช้เป็นพัดนะครับ พานาซีแฟนนะครับก็อัปเกรดไปนะครับ นี่นะครับก็ อัปเกรดให้เท่ากับเลเวลตัวละครเรานะครับนี่ ก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็เหมือนเดิมนะครับก็กดอัปเกรดไป นะครับมันก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่าการที่เราอัพขั้นอัพเทียมแล้วมันจะมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับอันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดเนาะ นะครับก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าจะอัพแล้วมันจะเก่งขึ้นมาได้ยังไง นะครับ แล้วคราวนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าตอนนี้มันยังเหลืออะไรที่เราทำไปแล้วแล้วก็อะไรที่เรายังไม่ได้ทำนะครับที่เรายังไม่ได้ทำขั้นที่ได้มันจะล็อกกุญแจไว้แล้วก็ดูนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้มานะครับแล้วก็ความสามารถต่อไปมันจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าอันไหนที่ยังคือทรัพยากรมันจำกัดนะครับอันไหนที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ยังไม่ต้องอัพนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ basic ในการใช้ท่าทางทั่วไปนะครับแล้วก็เข้ามาดูได้ ทีนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เบื่อนะครับกับอาวุธที่เราได้มาตอนที่เราเลือกมาตอนแรกนะครับตอนต้นเกมอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนนะครับมันมีวิธีเปลี่ยนอาวุธแล้วก็วิธีไปเอา skill ของอาวุธนั้นๆนะครับอย่างผมอยากใช้ดาบคู่นะครับแล้วก็เข้ามาดู skill ก่อนได้นะครับว่า skill ของดาบคู่มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนี่มันจะมีตัวอย่างให้ดูเห็นไหมครับ นี่นะครับถ้าชอบถ้าสนใจเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อนนะครับมี basic นะครับนี่มันจะมีให้ดูหมดเลยนะครับว่าท่า basic ท่ากดท่าอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วก็ การ ปลดล็อกเอาความสามารถพิเศษได้อะไรบ้างนะครับจากนั้นเราก็กดนี่ครับมุมขวาล่างนะครับนี่มันจะมีวิธีบอกนะครับว่าเราจะไปเรียนรู้ skill ได้ยังไงอันแรกนะครับก็จะเป็นการไปขโมย นะครับอันที่2คือการเข้าสำนัก นะครับไปขโมยก็คือไปทำ quest นะครับเข้าไปส่องดูนะครับว่า แต่ละสำนักเขาทำยังไงแล้วก็ย่องย่องย่องเบาเข้าไปนะครับไปส่องดู นะครับ แต่อีกอันนึงนะครับคือการเข้าสำนัก ซึ่งผมไม่แนะนำให้เลือกการเข้าสำนักนะครับเพราะว่าการเข้าสำนักอ่ะมันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ เนี่ยเข้าสำนักนะครับ เข้าสำนัก Midnight Blade จะได้มาซึ่งสำนักมันจะมีข้อห้ามของมันด้วยนะครับมันจะมีข้อดีคือมันจะมีชุดมีอะไรพิเศษก็จริงแต่อันอื่นมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายสับสนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกเรื่องของสำนักอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ skill นะครับผมแนะนำว่าไปขโมยเรียนเอาน่าจะดีกว่านะครับในช่วงต้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูโหมดนี่นะครับกำลังภายในกันบ้างนะครับมันจะเป็นเหมือนกับเป็น passive นะครับเอาไว้ช่วยให้เราใช้ skill ต่างๆได้แรงขึ้น นั่นเองนะครับโดยมันจะเป็น เหมือนกับเป็น พลังพิเศษแล้วกันนะครับที่เสริมในตัวของอาวุธที่เราจะใช้อีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับกำลังภายใน โดยมันจะมี4ช่องนะครับ ซึ่งแต่ละช่องมันจะปลดออกมาได้ก็ต่อเมื่อเลเวลเราถึงตามกำหนดของเขานะครับอย่างนี้ช่องที่4นะครับผมยังปลดไม่ได้นะครับเราก็จะมาดูว่าถ้าเราอยากได้อะ มันก็จะต้องไป ปลดนะครับ ให้มันเป็น เลเวล 5 ก่อนนะครับ ถึงจะได้มานะครับสำหรับช่องกำลังภายใน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลดนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูนะครับ ช่องกำลังภายในอ่ะเวลาเราจะเลือกใช้นะครับ มันจะต้องเลือกใช้ที่มันสอดคล้องกับอาวุธหลักของเรานะครับ อย่างผมใช้อันนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามัน สอดคล้องกับพัดที่ผมใช้อยู่นะครับพานาซีแฟนนะครับ เพราะว่าใช้แล้วนะครับ มันจะช่วยให้ฮิวแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนะครับจะใช้ skill อันไหนนะครับ ที่จะไปปลดใส่นะครับ ในของส่วนของกำลังภายในก็ต้องดูอาวุธที่ใช้มานะครับ แล้วก็ไปหามาให้มันเหมาะสมกับ อาวุธที่ตัวเองใช้ด้วยนะครับ นี่ครับ อย่างตอนเนี้ยผมก็ใช้อันนี้นะครับ มันก็ช่วย ในการเพิ่ม พื้นฐานของ ต่างๆนะครับ อย่างผมนะครับกำลังจะเปลี่ยนมาใช้ซอสนะครับ Strategic Sword นะครับ ผมจำเป็นจะต้องหากำลังภายในตัวนี้นะครับ เข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีบอกนะครับว่ากำลังภายในแต่ละอันที่มันยังล็อกอยู่เราไปเอาได้ที่ไหนนะครับ เพื่อจะเอามาปรับใช้ครับอ่านอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาเลยนะครับ นี่ Sword Horizon นะครับ นี่มันก็จะต้อง มันจะบอกรายละเอียดนะครับ มัน support กับดาบที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็อ่านดูแล้วก็นี่ครับ มันบอกว่านะครับ ให้มาหาแถวนี้นะครับ นี่ นะครับ เราก็ไปหาตามจุดที่มันบอกไว้นะครับ อันนี้มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ระดับสูงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นอันอื่นที่มันไม่ได้ยากเป็น skill ไม่ใช่สีทองนะครับ คุณสามารถที่จะไปหาได้เลยนะครับ มันจะบอก ถึงตำแหน่งที่ต้องไปเอาแบบชัดๆ ตรงๆไปเลยนะครับ โดยลักษณะของกำลังภายในเนี่ยมันจะแบ่งตามสีนะครับ มันจะเป็นสีทอง สีม่วง แล้วก็สีฟ้านะครับ สีที่เป็นสีฟ้าจะหาง่ายหน่อยนะครับ วิธีการไปเอาสีม่วงก็จะยากขึ้นมานะครับ ส่วนสีทองก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าเวลาเราติ๊กแล้วก็ไปเอาตามแผนที่ต่างๆนั้นนะครับ เราก็จะต้องมี quest ที่จะต้องไปทำนะครับ ซึ่งก็บอกว่าแต่ละ quest เนี่ยมันก็จะมีความยุ่งยากพอสมควร ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำแยกให้เลยนะครับ ว่ากำลังภายในแต่ละอันมีวิธีไปเอาเนี่ยเอาได้ยังไงนะครับ ครับคราวนี้นะครับเรามาดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ Mystic Skill นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่เป็น shortcut เอาไว้นะครับ ซึ่งตอนเกมให้มาตอนแรกก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเล่นไปเล่นมาครับ เราปลดล็อกอ่ะมันก็จะได้สูงสุดถึง 8 ช่องด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ครับเป็นโหมดของ puzzle นะครับ อันนี้จะเป็นพลังไทเก๊กนะครับ จับยกนะครับ พวกสัตว์ใหญ่ๆหรือพวกบอสใหญ่ๆนะครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ มันก็จะจับยกได้แล้วก็เอาไว้ปลด puzzle ต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจี้จุดนะครับ ก็เอาไว้ปลด puzzle ต่างๆนะครับ เอามาใช้ในการต่อสู้ก็ได้แต่เบานะครับ ส่วนอันนี้ครับเป็น skill ขโมยของนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้ผ่าน quest ต่างๆ แล้วสุดท้ายครับเป็น skill กระโดดถีบนะครับ อันนี้ก็ใช้ในการต่อสู้ได้ดีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นพวก skill ที่เป็น debuff นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระฆังนะครับ ซึ่งแต่ละอันก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากจะไปเอานะครับ อันที่ปลดล็อกไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกดูนะครับที่มุมขวาล่างนะครับ มันจะบอกวิธีการไปเอานะครับ ว่าไปเอาได้ยังไงนะครับ นี่เราก็ไล่ไปดูเลยว่า อย่างเนี้ยผมยังไม่ได้บางอันนะครับ ถ้าผมอยากได้ก็ไปเอามาได้นะครับ อย่างนี้ม้าไฟ นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น skill ของพวกต่อสู้นะครับ ต่างๆนะครับ ชอบอันไหนนะครับ ก็ไปดูเอาไว้นะครับ แล้วก็กดที่ขวาล่างนะครับ ก็ไปเอาได้เลย อย่างนี้ครับปีพ่นไฟ นี่ครับ อันนี้หมัดเมานะครับ นี่ ทีนี้คุณผู้ชมสังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ สังเกตว่ามันจะมีช่องทั้งหมดล็อตให้ใช้ทั้งหมด 8 ช่องนะครับ ขณะที่ทางขวามือเห็นไหมครับว่า skill เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ โอ้โห แบบเลือกกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ก็ไปทำเพียงแต่ว่าถึงทำมาแล้วนะครับ เราเลือกติดตัวไปได้ด้วยจำกัด มันก็มีแค่ 8 ช่องอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับ ก็เลือกเฉพาะที่เราจะใช้ก่อนก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับจะเป็น skill ทั่วไป นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนก็จะได้มาอยู่แล้วนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่มันติดตัวมานะครับ พวกยิงธนู พวกอะไรพวกนี้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ Touch of Death ก็คืออันนี้จะต้องไปทำมานะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่จำเป็นมากๆนะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ ส่วนอันนี้วินเซนต์ก็จะได้มาตอนต้นเกมนะครับ เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆมันก็ได้นะครับ ถือว่าเป็น skill พื้นฐานนะครับ ถ้าเล่นมาถึงเลเวล 30 กว่ามันก็ได้มาหมดแล้วครับ ต่อไป skill movement นะครับ ก็คือพวกเหาะเหินเดินอากาศ นะครับ ยิ่งกว่า Fast Travel นะครับ มันก็จะมีที่เราล็อกอยู่ เราก็สามารถไปเอาได้นะครับ ทางมุมขวามือนะครับ นี่ how to learn นะครับ อยากรู้อะไรก็ไปเรียนได้เลยนะครับ มันก็จะแค่ทำตามเงื่อนไขนะครับ บางอันก็จะต้องไปปลดล็อกกับตัวลุงมานะครับ บางอันต้องไปเรียนรู้มานะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีวิธีบอกอยู่ทางมุมขวามือนะจ๊ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับ ค่า Vitality นะครับ นี่ครับเป็นค่า stat ของตัวละครที่จะบ่งบอกว่าเราจะต้องใช้ เท่าไหร่ในการใช้ skill นั้นนะครับ อย่างผมมี 50 ไอ้ skill ม้าไฟอ่ะมันใช้ 60 แปลว่าถึงผมปลดล็อกมา มันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้นะครับ ผมมาไปปลดล็อกมาแล้วครับ แต่ผมใช้มันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ 80 ผมมี 50 เองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปปลดล็อกอะไรครับ ไปดูค่าวิทย์ตัวเองนะครับ ว่ามันพอด้วยหรือเปล่า คราวนี้มาอีกโหมดหนึ่งนะครับ โหมดของ Gear นะครับ Gear ก็คืออาวุธกับเครื่องประดับหรือชุดสวมใส่นะครับ ซึ่งมันก็จะมี หลายสีนะครับ สีทองสีม่วงนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ซึ่งแต่ละอาวุธเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษของมันคือมันจะมีเซตของมันอยู่นะครับ ถ้าเราใส่ตามเซตมันก็จะได้ค่าพลังที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ไปทำชุดทำอะไรพวกนี้นะครับ ให้ไปแนะนำไปหาพวกค่าคัมภีร์ค่า ความสามารถพิเศษก่อนหน้านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยแป๊บเดียวเลเวลเราก็ขึ้นแล้วครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันนิ่งก่อนนะครับเลเวลสูงๆก่อนนะครับ <laughs> ก็มาทำของจริงจังนะครับ แต่ในส่วนของอาวุธเนี่ยนะครับ มันก็จะ มีการที่เราจะต้องอัปเกรดโดยการ enhance มันนะครับ ให้มันมีพลังมากขึ้นนะครับ นอกจากที่จะหาชุดที่เหมาะสมมาใส่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดนะครับ มันมีวิธีบอกนะครับ ว่าจะไปเอาชุดอันนั้นมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งวิธีมันจะอยู่ทาง ซ้ายล่างนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับมันจะบอกนะครับว่าถ้าคุณอยากจะได้เซตนี้หรือชุดนี้มานะครับ นี่มันจะมีวิธีนะครับ ทางมุมขวานะครับ นี่นะครับ อยากได้มาก็ สามารถไปได้นะครับ นี่มันจะมีทั้งซื้อนะครับ ทั้งไปผ่านของทางต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมา enhance กันดูนะครับ เพราะอันอื่นผมทำเต็มหมดแล้วนะครับ มันเหลืออันไหนที่ยังพอทำได้นะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อน น่าจะเป็น เครื่องประดับนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำ นะครับ พวกอันนี้มันเต็มหมดอ่ะนี่นะครับ ทีนี้อ๋อผมยังไม่อัพเพราะของผมมันไม่พอนะครับ ของมันขาดทีนี้อ่ะคุณผู้ชมถ้าของขาดไม่เป็นไร มันมีวิธีบอกนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะไปเอาของที่เรา ได้ไม่ครบอ่ะมาได้ยังไงนะครับ ก็ติ๊กไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะ อันนี้นะครับจำลักษณะนี้ไว้แล้วก็ติ๊กไปครับ นี่ครับ มันจะไปบอกพื้นที่นะครับ ที่คุณผู้ชมต้องไปเก็บนะครับ มันมีทั้งไปเก็บแล้วไปซื้อครับ มันจะมีบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ location ที่เราจะไปเก็บ ที่ไหนแล้วก็มันมีอยู่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ตัววงเล็บที่อยู่ข้างหลังอ่ะเห็นไหมครับ มันจะบอกว่าของที่คุณจะไปเก็บอ่ะมันมีอยู่เท่าไหร่นะครับจากนั้นเราก็ตัดสินใจเอานะครับ ว่าเราจะไปที่ไหน ประมาณนี้นะครับ ส่วน enhance ก็ไม่มีอะไรครับก็กด enhance ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จนกว่าเลเวลจะเต็มนะครับ ถ้าของไม่พอคุณก็ไปเก็บของมาเติมนะครับจนกว่ามันจะเต็มแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับ ก็จะเพิ่มค่า stat ให้มันสูงขึ้นไปนั่นเอง อ่ะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมขอปลดล็อกตัวเองนะครับ ให้มันเป็นเลเวล5นะครับ ซึ่งมันจะ เกมยากขึ้นหน่อยแต่ของรางวัลก็จะมากขึ้นนะครับ Solo World เลเวล5นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันนะครับ ว่าถ้าเราถึงเลเวล5แล้วนะครับ มันจะมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราจะได้ของมาด้วยนะครับ ผมก็จะได้ทำให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับว่าการอัปเกรดเกียร์ของเรานะครับ มันจะทำยังไงแล้วมีอะไรพิเศษบ้างเมื่อเราถึงเลเวล5นะครับ เอาครับ กดเข้ามานะครับ develop นะครับ นี่ครับ พอถึงเลเวล5มันจะเตือนนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ นี่ครับ มันจะเพิ่มความสามารถพิเศษเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ โดยเรา add อุปกรณ์เข้าไปนะครับ add วัตถุดิบขออภัย แล้วก็ กดนะครับ มันจะเจาะรูครับผม นี่นะครับ ก็จะเพิ่มพลังนี่นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูดาบบ้าง ลองใส่เข้าไป add วัตถุดิบครับ นี่นะครับ แล้วก็กด นี่ครับ นะครับ นอกจากการ enhance ปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อคุณเลเวล นะครับ ถึง solo mode นะครับ ระดับ 5 ไปแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะไปเพิ่ม ความสามารถพิเศษของอาวุธแล้วก็ชุดเกราะต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเราลอง ชุดเกราะดู อ่ะเป็นอันนี้น่าจะดีกว่านะครับ เราเทียบกันก่อนแป๊บนึง อ่ะ อันนี้ครับ ลองครับอ่ะ นี่ครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โห ได้พลังม่วงด้วยนะครับ คราวนี้เราก็ต้องใส่ นี่ครับ พลังบวกขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไล่อัพไปนะครับ นี่ ถือว่า ทำให้เกมมีมิติแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยว ยิ่ง เกม เล่นไปลึกเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีอะไรให้พัฒนาตัวละครมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ อย่าง add เข้าไปนะครับ มันจะบอกนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ แล้วดูซิว่าอันไหนถ้ารู้สึกว่าได้แล้วมันไม่คุ้มก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ครับแล้วก็มาถึงโหมดพัฒนาตัวละครโหมดสุดท้ายนะครับ คือโหมดของ Talent นะครับ ก็จะเป็นการปลด perk ต่างๆ เพื่อจะเอาความสามารถพิเศษมาใช้นะครับ โดยที่ค่า Talent มันจะมาจากค่าที่เราไปผจญภัยต่างๆ แล้วมันก็เด้งขึ้นมานะครับ อย่างที่เราเคยปลดมาได้นะครับ มันก็จะมีอย่างนี้นะครับ มันก็จะบอกให้เรารู้นะครับว่า ปลดเราได้อะไรนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อแนะนำนะครับสำหรับค่า Talent นะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะเราผจญภัยมันศัตรูมันยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับ เราผจญภัยแล้วค่า Talent มันจะขึ้นไวนะครับ แต่ขณะที่เมื่อเล่นไปลึกๆแล้วค่า Talent มันจะขึ้นช้านะครับ แล้วก็การอัพ perk แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะต้องใช้ค่า Talent ค่อนข้างที่จะ หลายแต้มอยู่พอสมควรนะครับ จากบางอันแต้มเดียวบางอัน 3-4 แต้มเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือคุณผู้ชมนะครับปลด ในทางตรงก่อนนะครับปลดสายตรงๆสายหลักก่อนแล้วค่อยไปสายย่อยนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องปลดแม่กุญแจนะครับ เพื่อจะเอา perk มาใช้ในของโหมด ability นะครับ ที่เป็น skill พิเศษนะครับ เราจำเป็นจะต้องปลดแม่กุญแจให้เยอะๆ เพราะฉะนั้นเอาที่มันไอ้พวกอย่างเงี้ยครับ ไอ้พวกสายย่อยอ่ะอย่าพึ่งนะครับ เอาสายหลักก่อนนะครับ นี่ครับ เราต้องไปสายหลักเพื่อปลดเอา ความสามารถพิเศษสายหลักเอามาใช้หมดนะครับ แล้วพวกสายย่อยที่มันเป็นพลังเสริมค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโหมดของ Talent นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากทำเอาเลเวลผจญภัยของเรานะครับ มาเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่พอครับ ผมยังขาดนะครับ แต้มอีกนิดนึงนะครับ ต้องไปผจญภัยอีกจึงจะได้มาอีกแต้มหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็ยังอัพไม่ได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัพตรงกลางไปก่อนนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับก็จะเป็น Talent ในส่วนของ Arena นะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยได้เข้า Arena นะครับ ตัวละครตัวนี้มันก็ยังไม่ได้ปลดมานะครับ แต่ผมก็จะบอกเหมือนกันนะครับ หลักๆก็คือเห็นตรงกลางไหมครับ นี่ครับ พวกเส้นหลักๆพวกนี้นะครับ ไปเอาให้มันปลดล็อกหมดก่อนนะครับ แล้วค่อยแยกไปเป็นสายย่อยเหมือนกับอัน basic เลยนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นพื้นฐานคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดขนาด ที่เราจะปรับค่าตรงไหนเยอะนะครับ เจาะเกราะเยอะ damage เยอะ หรือว่าค่าอะไรอื่นๆ พวกที่มันเป็นสายลึกๆนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปตามมาอีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้คือการแนะนำเป็นพื้นฐานนะครับ ให้รู้ว่าวิธี ช่องทางในการจะไปอัพมันทำยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนคุณผู้ชมจะอัพอะไรยังไงก็เป็นอิสระแล้วแต่เลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ฝากไว้ก็คือนะครับ
Wow, look over there.
แม้ว่าเราจะ
It's so impressive.
ใช้ skill ใช้วิชา
Grandeur.
เยอะขนาดไหน
What is the use of grandeur?
แต่มันจะโดน จำกัดด้วยสล็อต
It is just a waste of people's effort and money.
ของตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ที่จำเป็นก่อนนะครับ แล้วค่อยๆพัฒนาไป เพราะว่าสิ่งที่จะพัฒนาตัวละครได้ที่สำคัญคือวัตถุดิบนะครับ ที่เราจะต้องไปเก็บมานะครับ รวมไปถึงไปเปิดกล่องเปิดหีบอะไรมานะครับ ถ้าไม่อยากจะไปเสียตังค์นะครับ เติมเงิน พัฒนานะครับ ก็ คิดที่ดีนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับว่าแนวทางไหนเหมาะกับเราจริงๆ แล้วค่อยอัปเกรดก็ได้นะครับ เพราะเกมนี้นะครับ ถ้าเน้น solo mode นะครับ นานๆไปแจมกับเพื่อนทีก็ยังไม่จำเป็นจะต้องอัพของอะไรให้มันมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสุลต่านนะครับ อยากจะเล่นโหมดออนไลน์นะครับ จุติไปเป็นเทพ อันนี้ก็มีให้เติมกันนะครับ วัตถุดิบก็ไม่ขาดแน่นอนนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือพื้นฐานคร่าวๆของการพัฒนาตัวละครในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบนะครับ อันไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวพยายามไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็สมควรแก่เวลาแล้วขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ